ออกรถกับยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ไม่ต้องดาวน์แถมเงิน 2,000 บาท เอกสารไม่ยุ่งยาก ออกรถยามาฮ่าฟินกับเราทุกคัน รับตะกร้าหน้ากันลาย ตะแกรงหน้า มูลค่ากว่า 1,000 บาท รับชุด gift set หมวกกันน็อกกระเป๋า และทะเบียนประกันพรบสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 056-701-777 เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 ที่วัดจันทราราม หรือวัดตะกุดจันทร์หมู่ที่ 8 ตำบลท่าข้าม อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ชาวบ้านและศิษยานุศิษย์ในเขตพื้นที่อำเภอชนแดน ได้ร่วมใจกันจัดงานแสดงมุทิตาจิต ให้กับหลวงพ่อสายบัวถาวรธรรมโม หลวงพ่อผู้มีเมตตาให้กับชาวบ้านและลูกศิษย์โดยมีนายนาวินสังคมาศในอำเภอชนแดนเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางอุไรรักษ์รุ่งโรจน์อุดมผล นายกเทศมนตรีตำบลท่าข้าม นายวิการลิ้มเจริญพาณิชย์นายกอบต.ท่าข้าม นายสืบพงษ์พันตำรวจเอกสืบพงษ์กลิ่นสุคน ผู้กำกับการโรงพักชนแดน นายสมศักดิ์แต่งมายาสาธารณสุขอำเภอชนแดน นายไพฑูรย์ไทยตรง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะกุดจันทร์นายกสมาคมผู้บริหารอำเภอชนแดน นายแพทย์สุรศักดิ์จันเกต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชนแดนร่วมในพิธี มีนายหารศึกทรงสวัสดิ์กำนันตำบลท่าข้ามให้การต้อนรับ หลวงพ่อสายบัวถาวรธรรมโมเกิดเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 2477 ปัจจุบันอายุ 89 ปี เกิดที่ตำบลทับกฤชอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ บิดาชื่อนายจรูน มารดาชื่อนางชะแรม แสงแก้วมรกต มีพี่น้องร่วมบิดามารดา 8 คน หลวงพ่อสายบัวนั้นเป็นบุตรคนที่ 8 เมื่ออายุครบเกณฑ์ทหาร 21 ปี หลวงพ่อสายบัวได้เข้ารับราชการทหารเป็นเวลา 2 ปี หลังจากปลดประจำการหลวงพ่อได้อุปสมบทที่วัดในตำบลทับกฤชอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ร่ำเรียนวิชาทางเมตตามหานิยมกับหลวงพ่อเพ็งจนครบ1 พรรษา จากนั้นได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดจันทราราม และได้ร่ำเรียนวิชาทางเมตตากับหลวงพ่อทบเกจิอาจารย์ชื่อดังในอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ต่อมาหลวงพ่อสายบัวถาวรธรรมโมได้โอกาสร่ำเรียนวิชากรรมฐาน ฝึกจิตภาวนาทางแถบภาคใต้ของประเทศไทย เมื่อร่ำเรียนวิชาจบแล้วหลวงพ่อได้ขอลาครูอาจารย์กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดจันทราราม และได้เริ่มสร้างเสนาสนะต่างๆภายในวัดด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่าน และรวมพลังแรงกายจากศรัทธาของชาวบ้านและลูกศิษย์สร้างโบสถ์ศาลาการประเรียนกุฏิและประติมากรรมปูนปั้น รูปสัตว์ต่างๆในป่าที่หาดูยากในบริเวณพื้นที่ลานวัด ซึ่งทำให้ประชาชนอยากเข้ามาวัดเพื่อมาดูสัตว์ต่างๆที่หลวงพ่อสร้างเอาไว้ และได้พัฒนาวัดจนเจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นอย่างมากหลวงพ่อสายบัวเป็นที่ยอมรับนับถือของชาวบ้านและให้ความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวบ้านทางใกล้ไกล รวมทั้งแพร่หลายไปยังสาธุชนต่างๆ มากมาย ด้านวัตถุมงคลนั้นเป็นที่นิยมในด้านของเมตตาค้าขายแคล้วคลาด ปัจจุบันหลวงพ่อสายบัวดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอชนแดน เจ้าอาวาสวัดจันทรารามวัดตะกุดจันทร์ตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ และทุกวันที่ 21 กุมภาพันธ์ของทุกปี ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอชนแดนและศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันจัดงานแสดงมุทิตาจิต ซึ่งในปี 2566 ครบรอบ 89 ปี ให้กับหลวงพ่อสายบัว โดยลูกศิษย์และประชาชนที่มีจิตเมตตานำโรงทานมาประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชน รับประทานกันกว่า 20 โรงทาน รวมทั้งมอบข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภค ถุงยังชีพให้กับผู้สูงอายุ และผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลท่าข้าม 650 ชุด ด้านนายทหารศึกทรงสวัสดิ์กำนันตำบลท่าข้าม ซึ่งนำอาสาสมัครและอปพรมาดูแลความสงบเรียบร้อยภายในงาน ได้นำรถกระเช้าให้กับหลวงพ่อได้ขึ้นนั่งเพื่อโปรยทานตามคำร้องขอของหลวงพ่อ เพื่อโปรยทานให้กับญาติโยมเป็นจำนวนมาก